สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผมโกโจซาโตดิว วันนี้จะมาสุ่มดีโลในเกม Anime Last Stand นะครับผม ให้กับตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเบนิมารุนะครับผม มาดูกันว่าอาจารย์โกโจจะปราบเกลือในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับผม ดังนั้นแล้วอาจารย์โกโจขออนุญาตใช้กลางอาณาเขต ดินแดนไร้ขอบเขต
領域展開。無量空処。
ด้วยอาจารย์โกโจนั้นจะมีรีโลอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อัน มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปกันลุยกันเลย ขออนุญาตจัดการความเกินนี้ อย่าทำไมเกลือจังอ่ะคุณ อะไรอ่ะทำไมมันเกลือจัง What ฮะนี่บัคคูณสี่นะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทำไมเกลือจังอ่ะทุกคน ชินิงามิโหตะกี้ออซี่ยิงมา นี่ชินิงามิ อะไรวะเนี่ย กรีดหน่อย อาจารย์โกโจขอกรีดหน่อยแต่งตัวครบยศเลยนะเนี่ย ทั้งในเกมทั้งเอ่อในชีวิตจริงเนี่ย อะไรวะเนี่ย ดูดิ ในเกมนี่ แต่งตัวมาทำห้างไงนะ อันนี้ปะ <laughs> มีมีแบบมุกเกนเนี่ย ใช้พลังมุกเกนอยู่
仕方ない。少し乱暴しようか。術式順転、青。術式反転、赤。
巻き込まれるぞ。
挙式。紫。
แล้วก็มีนี่โกโจอยู่ข้างหลังเนี่ย มุเกนอีกทีหนึ่งมุเกนนี่อีกทีหนึ่งสามมุเกนน่ะทุกคนดูดิ มันต้องได้แล้วป่ะกิจอ่ะจริงคูณสี่วันนี้ต้องมาแล้วเปล่าวันเนี้ยเนาะเฮ้ยยังไงวันนี้ เนี่ยมีละ อะไรกันโหเหลือสี่ร้อยแล้วคน อะไรกันน่ะ เกลือจังวะ เราต้องใช้สูตรใช้สูตร โอ้เชี่ยเป่าเต็มอีก โอ้โห เกมแม่ง
One minute later.
อาจารย์โกโจเคลียร์ครั้งละ ดูสูตรโกโจนี่ นะ ดูนะ ดูสูตรอาจารย์โกโจนี่ สุ่มครั้งหนึ่งนะทุกคน สุ่มครั้งหนึ่งนะ เสร็จปุ๊บ นะครับ ให้เดินวนสามรอบ จากนั้น อ่า นี่ กดเข้าเบนิมารุใหม่ พิมพ์ไปเมนิมารุ นี่ กดใช้อ้อ กด กด นี่รัวๆ เสร็จปุ๊บกด index นี่ กดแบบนี้นะ ดูดูสูตรอาจารย์โกโจไว้ มันกินแน่นอนทุกคน สี่ร้อยเนี่ย มันต้องได้แน่นอนวันนี้ ไป let's go เกณฑ์ปรับเกลือ โอ้โห อวตาร แต่จริงนะคนอวตารเล่นได้นะ แต่ผมไม่เอาอ่ะ ผมจะเอากิจไปต่อ ชีการปราบคำสาปของเราใช้ได้ไม่ได้ผลกับเกมนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ว่าจะเกมไหนนะเนี่ย ทำไมเรามัน นี่จังเลยอ่ะ โกโจราชาเกลือ เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์โกโจคนนี้ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย ไปเกมไหนก็เกลือ อย่าบอกนะ เกลืออีก แต่เหลือสองร้อยอาจารย์โกโจขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟไปเซิร์ฟธรรมดานะ โอ้โห ก่อนที่จะสองร้อยมันมันนาเอามันมาชินิงามิอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวอาจารย์โกโจไปเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะ ไปเซิร์ฟธรรมดาบ้าง โอเค ตอนนี้อาจารย์โกโจก็อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะ ไปไปสุ่มกันต่อนะครับ เหลืออีกสองร้อย reroll มันจะมาหรือเปล่าทุกคน เป็นกำลังใจให้อาจารย์โกโจในการปราบคำสาปความเกลือนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์คลิปนี้แล้วกดติดตามนะครับ จะได้มีคลิปแบบนี้ต่อไป ไม่งั้นราชาเกลือ ไม่ไม่มีทางอยู่รอดได้แน่นอน ขอบับกิจได้ไหม กิจเธอคนอื่นเขาได้กงได้กิจกันหมดแล้วนะตัวเนี้ย จริง แม่ง เว้ยเซิร์ฟนี้ lag ทุกคน lag มาก มันโหลดกิจอยู่มันโหลดกิจอยู่ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูร้อย reroll เลยโอ้โหไม่มีอะไรมาเลยแต่กี้ยังมีลุ้นมีอะไรออกมาอยู่นะ เซิร์ฟนี้ bug แน่ๆเลยทุกคนนะ โอเค เหลือร้อย reroll เดี๋ยวผมย้ายไปเซิร์ฟวีอื่นดีกว่าเซิร์ฟวีเออไปเซิร์ฟวีดีกว่าทุกคนเนาะ เกลื่อยละจริง โอเคอาจารย์โกโจไม่ไหวแล้วนะทุกคนอาจารย์โกโจขออนุญาตใส่แผ่นไปเหมือนเดิมนะ ทุกคนครับอ่าอาจารย์โกโจไม่ไหวแล้วนะครับขออนุญาตใส่แว่นนะไม่ไม่ไหวจริง นะครับอากาศร้อนจัดเลยไม่ไหวจริงมาละมาสุ่มกันต่อนะทุกคน ต่อมาแล้วบอกเมนิมารุเก้าร้อยกว่ามันไม่ได้จริงดิเฮียเกมแม่งกากมากเลยนะเอาจริง <laughs> โอ้ยด่ากูด่าเกมกากมันเลยเฮีย เป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะ Anime Last Stand นะ เดอะบอสดูไว้นะเดอะบอส เกมไม่เกลือ คนอื่นเขาสุ่มหมื่นรีโล เขายังแบบนั่นเลยได้กิจตัวเดียวบ้างอะไรนี่นั่นอยู่เลย เออเกลือ เอออาจารย์โกโจบาดเจ็บเออ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอ
ไม่บาดเจ็บอีกแล้วเฮ้ย มาอะไรทุกคน ก็เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าแล้วกันเนาะสำหรับเบนิมารุเนาะเราดูคลิปต่อไปได้เลย อาจารย์โกโจจะไม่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 ใช้พลังละ พลังไม่เหลือละ ตอนนี้พลังง่อยไปละนะปราบคำสาปเพี้ยอะไรไม่ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็เกลืออีกตามเคยนะ โอเค เจอกันครับผม หวยเหอะแม่งเกลืออีกแล้วไอสัตว์เอ้ยขอเสื้อก่อนเฮียร้อนที่หายเลย เกลืออีกแล้ว แม่งเกลืออีกแล้วทุกคนบายเจอกัน